สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็มาฟังนะมุมมองของกูรูต่างชาตินะครับซึ่งเขาวิเคราะห์นะมองว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับมีโอกาสไหมนะที่จะถูกแรงกดดันนะครับได้จากนโยบายทางการเงินและนโยบายทางการคลังอย่างไรนะครับที่จะส่งผล ลบนะต่อตลาดหุ้นสหรัฐได้บ้างนะครับนะจึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะให้เห็นภาพ ว่าในปีนี้นะครับนะโอกาสที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับจะเจอแรงกดดันนะจากนโยบายทางการเงินและนโยบายการคลังเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ เอ่อเราทราบกันแล้วนะครับว่าระบบนะเศรษฐกิจนะการเงินแบบนี้นะก็คือใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินขึ้นมานะนั่นคือพันธบัตรเนี่ย จะเป็นตัวหนุนนั่นเองนะพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยนะก็จะเป็นตัวหนุนให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยมันเติบโตสูงขึ้นไปได้รวมถึงใช้ตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเมื่อตลาดทุนตลาดหุ้นสูงขึ้นนะครับประเด็นต่อมาก็คือธนาคารกลางและรัฐบาลก็จะงัดเอาภาคเศรษฐกิจแท้จริงนะการจ้างงานนะครับให้มันเกิดขึ้นอย่างเต็มที่อัตราการว่างงานให้ต่ำที่สุดนั่นเองนะครับแต่ในระหว่างทางที่ดำเนินไปเนี่ยนะมันก็จะเจออุปสรรคปัญหาเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า งัดเอาเศรษฐกิจแท้จริงขึ้นมานะด้วยการที่สร้างหนี้สินพิมพ์เงินเข้าไปแล้วจะราบรื่นตลอดนะเพราะว่าหนี้สินที่มากขึ้นมากขึ้นมันก็จะกดถ่วงลงมานะต่อการฟื้นตัวของระบบนะครับแล้วก็ไอตัวหนี้สินนะที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้เกิดกระแสเงินเฟ้อหรือค่าเงินกระดาษนะครับที่ลดลงนั่นเอง นะมูลค่าของเงินนะที่ลดต่ำลงนั่นเองนะครับกำลังซื้อของชนชั้นกลางชนชั้นล่างคนส่วนใหญ่ลดต่ำลงนั่นเอง มันก็จะเป็นตัวกดดันให้การฟื้นคืนตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ยากลำบากชะลอตัวช้าลงหรืออาจจะ ไม่ฟื้นก็ได้นะครับนะต้องติดตามมาดูในปี หกสี่ หกห้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูนะครับว่านโยบายทางการเงินเนี่ยนะมันมีผลอย่างไรนะต่อตลาดหุ้น เราก็พบว่าทุกวันนี้ตลาดหุ้นเนี่ยมันเติบโตได้นะมันสูงขึ้นได้เพราะว่าสภาพคล่องนะที่ถูกอัดฉีดเข้าไปผ่านนโยบายนะที่เรียกว่า คิว อี นะ Unlimited คิว อี นะก็คือพิมพ์เงินเข้าไปพิมพ์เงินเข้าไป แล้วมันจะสามารถทำได้สำเร็จก็ต่อเมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางเนี่ยต้องอยู่ในระดับต่ำนะที่เรียกว่า Zero Interest Rate Policy นโยบายดอกเบี้ยเป็นศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่านะนโยบายทางการเงินของ Federal Reserve เนี่ยนะทางประธานเฟดเนี่ยได้พูดออกมานะในช่วงประมาณอาทิตย์นะที่ผ่านมาว่าเฟดเนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำต่อไป นะก็ไปอ่ะนะฮะก็คือทิศทางแก่นของเขาจะเป็นอย่างเงี้ยคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำต่อไป เพื่อให้มีการกู้ยืมและการใช้จ่ายนะครับโดยการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาเติมสภาพคล่องเข้าไปนะครับเข้าไปซื้อพันธบัตรนะครับรัฐบาลสหรัฐต่างๆนะเพื่อให้ยิวมันอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วก็หนุนให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะขยับสูงขึ้นไปก็ยังเติบโตขึ้นไปได้ต่อไปนั่นเองนะมันนี่คือ หลักการนะของระบบเศรษฐกิจแบบนี้นะครับที่เรียกว่าระบบ การใช้หนี้สินเป็นฐานนะในการพิมพ์เงินออกมานะซึ่งเราจะเห็นชัดเจนว่าแก่นกลางของนโยบายของเฟดในระยะยาวนะอย่างน้อยๆเราเห็นเลยว่าเป็นถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คือทางเฟดเองจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำ นะครับแล้วก็ยังจะทำการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะโดยเฉพาะพันธบัตรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะหรือว่า เอ็ม บี เอส Mortgage Backed Security เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับนะเพื่อหนุนให้ระบบเนี้ยนะมันไปต่อระบบนี้ไปต่อนะเพราะว่าถ้าไม่สามารถควบคุมยิวหรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีเนี่ยให้มันอยู่ในระดับ นะที่ไม่สูงเกินไปนะมันก็จะส่งผลไปกดดันในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะให้มันเกิดการ crash ลงมาได้นะเพราะฉะนั้น หลักสำคัญที่เรามองเห็นเลยก็คือว่าระบบนี้ จะใช้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเป็นฐานในการหนุนนะเป็นฐานในการ งัดทั้งตลาดทุนตลาดหุ้นให้เติบโตสูงขึ้นแล้วก็เป็นฐานทั้งในการงัดเอานะครับภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยนะที่มันทรุดให้ฟื้นกลับขึ้นมาให้การจ้างงานนะ มันเกิดขึ้นอย่างเต็มที่อัตราการว่างงานมันต่ำที่สุดนั่นเองนะเราจึงมองเห็นยิวในขณะนี้นะดูเหมือนว่าจะอยู่ในเลนส์ที่ควบคุมนะประมาณสัก หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะไม่โดดสูงไปกว่านี้ นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะเราก็จะมองเห็นว่านโยบายทางการคลังนะของสหรัฐเนี่ยที่ออกมาจากทางด้าน ทำเนียบขาวนะที่ออกมาจากด้าน สภาคองเกรสนะครับในการผ่านนะกฎหมายพวก stimulus package ต่างๆออกมาหลายรอบแล้วแล้วดูเหมือนว่ายังจะมีต่อไปนะถ้าต้องการให้เศรษฐกิจสหรัฐนะครับยังคงฟื้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ยังต้องมี stimulus package ออกมาอีกนะซึ่งตามการคาดการณ์นะจาก สื่อต่างๆนักวิเคราะห์ต่างๆก็คาดการณ์ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับก็ยังคงจะมี stimulus package โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นข่าวกันอยู่ต้องติดตามกันก็คือ infrastructure spending คือการใช้จ่ายในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับอีกประมาณ สี่ถึงหก ล้านล้านดอลลาร์นะกำลังพูดคุยกันอยู่ เจรจากันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนโยบายทางการคลังเนี่ย fiscal policy นะครับเจ้า stimulus package นะอาจจะรอบนี้จะมี stimulus check หรือเปล่านะก็ต้องติดตามดูกันต่อ เอาเข้ามาเพื่อจะอัดฉีดนะกระตุ้นนะครับภาคเศรษฐแท้จริงนะให้มีการจ้างงานนะครับให้มี การบริโภคภายใน เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเป็นเศรษฐกิจการบริโภคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มี สติมูลัสเข้ามาเนี่ยไม่มีการบริโภคเนี่ย จี ดี พี มันก็เติบโตไม่ได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นจึงต้องหนุนไอ้นโยบายการคลังเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าทั้งนโยบายการเงินนโยบายการคลังเนี่ยนะมันก็ต้องสอดคล้องกัน นั่นก็คือว่านโยบายการเงินนะครับถ้าเฟดนะครับไม่ไม่พิมพ์เงินเข้ามาเนี่ยนะไอตัวตลาดทุนตลาดหุ้นก็เติบโตไม่ได้ มันได้รับการพยุงสนับสนุนนะจากสภาพคล่องนะที่หนุนเข้ามานั่นเองนะจากเงินที่พิมพ์เข้ามานั่นเองนะที่เข้าไปหนุนนะในสินทรัพย์ อย่างพันธบัตรนะอย่างเจ้า เอ็ม บี เอส นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของนโยบายทางการเงินนะเพราะฉะนั้นถ้าเฟดนะทำ tapering เนี่ยคือดึงเอาเงินออกนะครับ ดึงไอ้สภาพคล่องออกเนี่ยก็อันตรายทีเดียวนะนั่นคือเหตุผลว่า นะตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะมันจะมีความเสี่ยงถูกแรงกดดันนะครับแล้วที่มีโอกาส crash หรือ correction ใหญ่ๆแบบใหญ่ๆเนี่ยถ้าเฟดทำการดึงเงินออก นะทำ tapering นะดึงไอ้แสนสองหมื่นล้าน ดอลลาร์ต่อเดือนที่เขาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะที่เขาไป ซื้อ เอ็ม บี เอส เนี่ยถ้าดึงออกนะหรือลดลงอ่ะเรียกทำ tapering เนี่ยอันนั้นแหละครับจะเป็นแรงกดดันในตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ แล้วก็เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะทำให้ต้นทุนนะครับทางด้านหนี้สินของสหรัฐเนี่ยขึ้นสูงเกินกว่ารับไหว นั่นก็สามารถทำให้ crash ตลาดทุนตลาดหุ้นได้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือนโยบายการคลังนะที่ถ้าไม่เติมเงินเข้าไปนะไม่อัดฉีดเข้าไปใน stimulus ต่างๆนะครับนะก็จะส่งผลนะในทางนโยบายการคลังที่ทำให้ ระบบมีปัญหาได้นะการเติบโตไม่เติบโตได้นะครับแล้วก็สร้างความวิตกกังวลนะครับนะให้เศรษฐกิจได้แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือนโยบายทางการคลังที่เกี่ยวภาษีนะถ้าเราจำได้นะครับเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยมันมี Capital Gain Tax นะคือภาษีที่นะนักลงทุนนะครับที่ไปลงทุนหุ้นนะครับเมื่อได้กำไรมาต้องจ่ายมันขึ้น ตรงนี้ก็จะมีผลกดดันตลาดทุนตลาดหุ้นเหมือนกัน นะแต่ว่าทำไมต้องมี tax ตัวนี้ tax ตัวนี้ก็คือเอาไป กลับมานั่นเองนะครับเก็บภาษีมาเพื่อจะไปจ่ายคืนหนี้สินนั่นเองนะครับแต่ดูเหมือนว่าในขณะนี้ยังทำไม่ค่อยได้เพราะคราวที่แล้วนะขึ้นไอตัว Capital Gain Tax นะไอภาษีที่ได้มาจากการกำไรหุ้นเนี่ยนะครับขึ้นไปเนี้ยก็ทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะเกิดการแกว่งแล้วก็ตกลงมาเกิดการปรับตัว correction ทีเดียวนะเพราะนี่คือ นโยบายการคลังนะที่ส่งแรงกดดันนะครับนั่นก็คือ นโยบาย Stimulus Package นะนโยบายเรื่องของการปรับขึ้นภาษีนะครับอย่าง Capital Gain Tax อย่างนี้เป็นต้น หรือ Corporate Tax นะภาษีที่เก็บกับนะพวกองค์กรบริษัทนะถ้าปรับขึ้นนะก็ไปกดดันตลาดทุนตลาดหุ้นเหมือนกัน ปัญหาจึงเกิดขึ้นว่า แล้วสหรัฐเนี่ยจะเก็บภาษีเหล่านี้มาคืนหนี้สินได้อย่างไรนะครับก็เลยไม่มีการพูดกันถึงนะจากการเก็บภาษีจะเพื่อจะมาคืน นะครับไอตัวหนี้สินนะที่กู้ยืมมาแล้วนะก็เลยต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นั่นคือกดดอกเบี้ยให้ต่ำอยู่นะครับ Zero Interest Policy นะครับยังสร้างหนี้สินนะออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเอาไปใส่ใน เเรื่องของการนะครับ ซื้อสินทรัพย์ทางการเงินเพื่อหนุนระบบอยู่นะ คิว อี Unlimited คิว อี นะครับแล้วก็มีนโยบายทางการคลังอีกนะครับที่ใส่เข้าไปพวก Stimulus Package นะรอบแล้วรอบเล่านะครับแต่ภาษีเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ไปแตะมันเลยนะครับนะเขาทำยังไงครับเขาเลยทำไปความสำคัญก็คือเขาไปทำตรงที่เขาเรียกว่า budget deficit ก็คือการขาดดุลงบประมาณนั่นเองนะก็คือรายได้เข้าภาษีเข้าเนี่ยไม่พอไม่เป็นไร เขาขยายการขาดดุลงบประมาณออกไป รายจ่ายก็มากออกมานะรายจ่ายที่มากขึ้นก็คือใส่เข้าไปใน stimulus package นะครับรายรับที่เข้ามาต่ำกว่าก็ไม่เป็นไรนะก็ติดค้างอย่างนี้หนี้สินก็จะบานไปเรื่อยเหมือนในรูปนะถ้าเรามองแบบนี้ก็แบบว่าโหเขาคาดการณ์ว่าหนี้สินจะบานไปอีกนะเป็นสิบปีข้างหน้าเลยนะถามว่าเขาทำแบบนี้ได้ไงฮะ ก็เพราะว่าเขาสามารถที่จะพิมพ์เงินออกมาได้เองนะออกพันธบัตรแล้วก็พิมพ์เงินออกมาได้เองนะเขาจึงคิดว่าทำได้อย่างนี้ตลอดไปนะด้วยทฤษฎี เอ็ม เอ็ม ที นะครับ Modern Monetary Theory นะคำถามคือจะจริงหรือไม่จริงอย่างไรเนี่ยซึ่งผมก็คาดว่าในปีสองปีนี้น่าจะเห็น ตามที่กูรูนักวิเคราะห์อย่างคุณเจฟฟรีย์กันล็อกนะครับนะ Bond King นะก็ได้กล่าวไว้ ว่าเราคงได้เห็นกันนะครับว่าเจ้า Unlimited คิว อี เนี่ยมันจะเป็นแบบไร้ขีดจำกัดจริงๆหรือเปล่านะมันจะเป็นบททดสอบให้เราได้เห็นกัน ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel จารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ติดตามฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ